ครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการกำหนด การอนุมัติเอกสารนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเป็น part ที่สำคัญ part หนึ่งของตัวระบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในตัวระบบนี้นะฮะเราจะสามารถที่จะกำหนดเรื่องของเอกสารทุกตัวเนี่ยสามารถทำการอนุมัติได้นะครับอาทิเช่น เอกสารใบเสนอราคานะครับ เอกสารใบสั่งขาย เอกสารใบ แจ้งหนี้ เอกสารต่างๆนะครับ สามารถที่จะทำการอนุมัติเอกสารได้ทั้งหมดนะฮะ วิธีการอนุมัติเอกสารนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ การติดตั้งสิทธิการใช้งานนะครับ แล้วก็ติดตั้งเรื่องของการอนุมัตินะฮะ ในโปรแกรมจะใช้ชื่อคำว่าติดตั้งวงเงินอนุมัติตัวนี้ นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ วิธีการคือเราเลือกที่ระบบก่อนนะครับ อาทิเช่น ระบบขายนะเราก็เลือกหน้าจอนะครับ ว่าต้องการให้อนุมัติหน้าจอไหน เราเลือกหน้าจอก่อนนะครับ อาทิเช่น เราต้องการอนุมัติหน้าจอใบสั่งขายนะครับ แล้วเราก็ทำการกดเพิ่มข้อมูลเข้าไป ตรงนี้นะครับเราจะทำการเลือกพนักงานนะครับ ว่าพนักงานคนที่จะให้อนุมัติเนี่ย คือใคร ก็เลือกขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดวงเงินนะฮะว่าวงเงินอนุมัติขั้นต่ำกับวงอนุมัติไม่เกินนะครับอาทิเช่นอันนี้นะฮะไม่เกิน 9 ล้านบาท Approve Level ตัวนี้จะเป็นการกำหนดระดับการอนุมัติ ในโปรแกรมจะมี 2 ระดับนะฮะ1ก็คือ อนุมัติขั้นต้นนะครับ2ก็คืออนุมัติขั้นที่2นะครับในกรณีที่ในสายงานบริหารเนี่ยเราจะมีผู้อนุมัติเบื้องต้นคนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะไปผู้อนุมัติอีกคนหนึ่ง ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นผู้อนุมัติเบื้องต้น เราจะเรียกว่า first order นะฮะก็เป็นการ first อนุมัติเบื้องต้นไป แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าพนักงานคนนี้นะครับ ผู้ใช้งานคนนี้ สามารถทำการอนุมัติในขั้นที่2นะครับ ก็เลือกที่ second นะครับ แต่ถ้าเป็น all หมายถึงว่าอนุมัติทีเดียวผ่านจบเลย ไม่ต้องมาอนุมัติอีกนะครับ ตรงนี้ก็คือการกำหนดเรื่องของการอนุมัติ ทั้งนี้นะครับการอนุมัติเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อนุมัติเอกสารเท่านั้นนะฮะมันจะเกี่ยวข้องกับการลงสต็อก การลงบัญชีนะครับ หรือว่าการ ทำกระบวนการทางเอกสารต่างๆ ด้วย อาทิเช่นนะครับ ในระบบขายเนี่ย เรามีเอกสารที่เรียกว่าเป็นใบส่งของก่อน ในใบส่งของทันทีที่เราออกปุ๊บนะครับ แล้วเรายังไม่อนุมัติ ใบส่งของตัวนั้นจะอยู่แค่เป็นแค่ระดับเอกสารเท่านั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอาใบส่งของตัวนี้ไปตัดสต็อก ลงบัญชี ตั้งลูกหนี้ลงรายงานภาษี เราจะต้องผ่านการอนุมัติก่อน นี่จะเป็นวัตถุประสงค์อีกแบบหนึ่งนะครับของการอนุมัติก็คือว่า เป็นการ process ข้อมูล เพื่อที่จะให้เอามาทำการลงเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่นลงบัญชีนะฮะลง stock card หรือว่าลงความเคลื่อนไหวของตัวสินค้าต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้เรื่องของ การอนุมัติตัวนี้เข้ามาในการทำงานได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น กระบวนการทั่วๆไปที่มีการ set up ก็จะเป็น อนุมัติใบเสนอราคาเนาะ อนุมัติใบสั่งขายพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอนุมัติอย่างอื่นนะฮะอาทิเช่น อนุมัติเรื่องของ การเงินรับนะครับ เราก็อาจจะเป็นอนุมัติเรื่องของการ ลดหนี้ ถ้าเราทำเอกสารปุ๊บ ระบบจะยังไม่ทำการลดหนี้นะครับ จนกว่าเราอนุมัติมันปุ๊บ มันถึงทำการลงบัญชีตัดลูกหนี้ต่างๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ การอนุมัติเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับว่า มีผู้ใช้งานนะครับ อาจจะเป็นเราอาจจะแยกแผนกเนาะฝ่ายขายเนี่ยเป็นแผนกลงขายโรงงานนะฮะขายภาคการค้าและการผลิต ขายงานภาคบริการนะครับ ซึ่งในแผนกขายเนี่ยเราจะแยกแผนกกันขึ้นมา ดังนั้นผู้ที่อนุมัติเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นหัวหน้าแผนกนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าแผนกจะต้องเห็นเอกสารของแผนกตัวเองเท่านั้น ดังนั้นจะต้องย้อนกลับไปนะครับ ตรงนี้ก็คือการกำหนดข้อมูลของพนักงานนะครับ แล้วก็กำหนดตรงพนักงานตรงนี้นะฮะต้องกำหนดว่าสามารถ approve ได้นะครับ แต่เฉพาะของ section ตัวเองเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นพนักงานคนนี้ที่มีสิทธิ์ในการอนุมัติ เขาก็จะสามารถทำการอนุมัติได้แต่ในแผนกของตัวเองเท่านั้นนะครับ กล่าวคือในการอนุมัตินะครับ เราสามารถที่จะ กำหนดนะครับว่าเป็นการอนุมัตินะฮะของหน้าจอไหน ระบบอะไร ขึ้นมาได้นะครับ และในหน้าจอไหนระบบอะไรที่เรากำหนดขึ้นมา จะเป็นระดับไหนระดับเบื้องต้นระดับที่ 2 หรือว่าทุกระดับรวมกันนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่า การอนุมัตินี้จะเป็นการอนุมัติของแผนกตัวเอง หรือการอนุมัติทุกแผนกโดยการกำหนดที่ตรงรหัสพนักงานนะครับ ครับ ตรงส่วนนี้จะมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะใน part ของการอนุมัติ ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญในองค์กรที่มีพนักงานหลาย ๆ คน แล้วก็จะต้องมีการอนุมัติที่ค่อนข้างจะซับซ้อน เช่นอนุมัติเอกสารทั่วไป อนุมัติเอกสารที่ลงบัญชีนะครับ หรืออนุมัติเอกสารปุ๊บ ทุกตัวที่อนุมัติก็จะสามารถวิ่งผ่านไปใน process ถัดไปได้นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะการอนุมัติถ้าเราทำเอกสารเฉยๆเนี่ยแต่เรายังไม่อนุมัตินะครับ ในกระบวนการของหน้าจอต่างๆ เหล่านี้เนี่ย เห็นไหมฮะเรามีการอนุมัติแล้ว พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บจะเพิ่มเมนูตรงนี้ขึ้นมาให้ ก็คือเมนูการอนุมัติเอกสาร ถ้ามีพนักงานในแผนกเนี่ยทำเอกสารขึ้นมา จะโชว์ขึ้นมาที่ตรงนี้นะฮะว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่พร้อมให้เราอนุมัติ และเมื่อเราทำการอนุมัติเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการติดตามงานจะขึ้นมาทันทีเช่นกันว่า เอกสารตัวไหนที่คงค้างและอนุมัติไปแล้ว เราสามารถที่จะติดตามงานต่างๆนะครับของ ในแต่ละเอกสารได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวตรงรายละเอียดเอกสารเนี่ยจะอยู่ใน การรายละเอียดการติดตามเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อการสอนเรื่องการติดตามงานต่างๆ ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ใน part นี้ก็จะจบในเรื่องของการอนุมัติ การกำหนดสิทธิอนุมัติเอกสารต่างๆ เท่านี้นะครับ